ส้มกับช้อนเสือกับหมอน
ประตูคู่คอนโรงหนังกับป๊อปคอร์น
น้ำมันกับเปลวไฟลำโพงกับไม้ส่วนสมองต้องคู่กับหัวใจ
ต่างกันแค่ไหนแต่ถ้าขาดกันไปคงจะไม่ไหวไปไม่รอดสักอัน
คู่ช่วยกันอยู่ทุกทีถึงต่างกันอย่างนี้แต่เป็นคู่กัน
ถึงแม้เรานั้นแตกต่างกันสักเท่าไร แต่ก็รู้ลึกๆข้างในใจเรานั้น ฉันต้องคู่กับเธอมีเพียงแต่เธอแค่เธอเท่านั้นที่คอยเติมสิ่งที่ขาด
ช่วยประคองเมื่อฉันพลาด
ให้เราได้เดินต่อด้วยกันฉันต้องคู่กับเธอต้องมีแต่เธอคู่กันเสมอตลอดจนนิรันดร์
นิรันดร์
นิรันดร์ฉันเกิดมาเพื่อคู่เธอเท่านั้นเพื่อรักแต่เธอเท่านั้นไม่มีวันเปลี่ยน
กรี๊ดดังๆให้พี่วันใหญ่ มา
ช้างคู่กับซีดีรีโมทกับทีวีกันก็ขับกับโจอี้คนไทยกับลอตเตอรี่โดนัทกับกาแฟเพลงฟรีกับโฟแชร์ประตูกับกุญแจช่องสามกับกาละแมแปลกจะต้องแยกย้ายกันไปไม่มันไม่ใช่แยกไม่ได้ไม่สำคัญก็คิดนี่มันก็ผิดวิปริตผมรับประกันอยู่คู่กันแบบนี้ happy ทุกวัน
ถึงแม้เรานั้นแตกต่างกันสักเท่าไร แต่ก็รู้ลึกๆข้างในใจเรานั้น ฉันต้องคู่กับเธอมีเพียงแต่เธอแค่เธอเท่านั้นที่คอยเติมสิ่งที่ขาด ให้เราได้เดินต่อด้วยกันฉันต้องคู่กับเธอต้องมีแต่เธอคู่กันเสมอตลอดจนนิรันดร์ นิรันดร์ตลอดจนนิรันดร์ นิรันดร์ฉันเกิดมาเพื่อคู่เธอเท่านั้น เพื่อรักแต่เธอเท่านั้น ไม่มีวันเปลี่ยน โอ้ yeah yeah โอ้ไม่มีวันเปลี่ยน ไม่มีวันเปลี่ยน
สวัสดีครับ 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 เอาละครับ ช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย AIS นะครับ และขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับวง Room 39 มาอีกแล้วพี่เอก
นี่
ชอบอ่ะ
ซีรู้ป่าวว่าพี่เองในฐานะที่เป็นคนเก่านะ
ครับ ครับผม
พี่บอกได้เลยว่าเด็กณปัจจุบันนี้มีความสามารถจริงๆ ในเรื่องของการร้องในเรื่องของการเล่นดนตรี
ครับ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งวงที่เรามีความรู้สึกว่าเราฟังแล้วเรามีความสุข คนเด็กยุคใหม่ๆเนี่ยคือต้องบอกยอมรับว่าเก่งมากๆเก่งมากๆ
สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมในห้องส่งนี้ รวมทั้งคุณผู้ชมที่อยู่ทั้งบ้านสัมผัสได้นั่นคือความเป็นศิลปินนะฮะความสุขในการร้องและการนำเสนอให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังเป็นเพลงที่ฟังแล้วรู้สึกเป็นบวก เห็นมีคำนิยามสำคัญที่อยากจะบอกด้วยใช่ไหมครับว่าเป็นยังไงครับ
ก็คือดนตรีจริงๆ ไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นจากในห้องอัดหรือการ จากค่ายเพลงเสมอไปคือเราเอาสิ่งที่เรามีครับความรักในดนตรีเราก็ทำอย่างเท่าที่เรามีใช้ความคิดสร้างสรรค์ออกมา แล้วก็มานำเสนอให้ทุกคนก็เป็นดนตรีแบบพวกเรา Room 39ก็ cover เพลงจากตอนแรกที่ทำกันเล่นๆ แล้วก็กลายเป็นทุกวันนี้ก็ยังยึดถือความคิดแบบเดิมอยู่
ขอเสียงปรบมือให้กับ Room 39ด้วยนะครับ ก็ติดตามกันด้วยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเราจะพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแต่ว่านะครับช่วงหน้านะครับเราจะมาตัดสินกันแล้วนะครับว่าใครจะคว้าเงินรางวัล 10,000 บาทไปสักครู่เดียว ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ผมจะนำเงินไปล้างหนี้เมื่อครั้งต่อสู้คดี อย่าลืมโหวตให้ผมด้วยนะครับ ต้อมเบอร์ 27
พี่จะเอาเงินไปทำบุญเพื่อล้างบาปโหวตให้พี่ขาวด้วยนะคะเบอร์ 28 ค่ะ